ส้มแล้วนะ
ไปไปไปเคลียร์ไปเคลียร์
ย้ายโอ้โห ตรงไหนจ๊ะ
เขียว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 
ระเบิด
ในเมืองยิง
เฮ้ย อย่าระวังในเมือง
มันกลายเป็นกล้องไปแล้วพี่
วิ่งขึ้นมาตัวหนึ่งอยู่ยิงกูอยู่เนี่ยใครกล่องอะไรไอ้เหี้ยทางขวาอิง
ลุกได้เปล่า
ตรงนี้พี่เห็นไหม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 นี่นี่นี่ เป๊ะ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 เลยพี่เอาเลยพี่
เป๊กลงมาเป๊กลงมา
รับในโกดังกำลังมารับในบ้านลงมาในบ้าน
สโมกขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ตัว
กลับมารับในบ้านไปกลับมารับในบ้าน
นี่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 
โอ้ย
เป๊กกลับกลับลงมาเป๊ก
วางแล้ววาง
โอ้ย
พี่จุ๊บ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 
ว่าโอ้
ไอ้เหี้ย มึงออกช้าไปหน่อยเพื่อน
อืม
ชิดแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ชิด
มีตัวมีตัวเหลืองกำลังมานะ อยู่หลังต้นไม้เหลืองยังอยู่ พยายามมาตรงบ้านเขียวแล้ว กำลังเซตสโมก
เดี๋ยวมันต้องออก
ตรงต้นไม้
ตรงหลังไหม หลังไอ้ดอกใครยิงป่ะ หลังไอ้ดอกไอ้ดอก
หลังไอ้ดอปหลังหลังไอ้ดอปมีมีตัววิ่งขวาไปตัวหนึ่ง
เหลืออีกตัวหนึงพี่ตรง airdrop airdrop ตัวหนึ่ง
หลังไอ้ดอกตัวหนึ่ง
ตรงเขียวมีนะ
ทางขวา mark เขียว
โดนโดนตรง
สวยจ้า
ขาดนัดเดียว
ตรงตรงไอ้ดอปโดน
กูดูใครอยู่วะ
ยังไม่ตายนะยังไม่ตาย
ยานี่วะ
หลัง airdrop ขาดนัดเดียวพี่เมื่อกี้นี้ เอามาไหม
ขยับตัวหนึ่ง
ปั๊มยาแล้วปั๊มยาแล้ว
มันน่าจะเติมเลือดละเติมเลือดละ ระวังขวานะพี่เขียวตัวหนึ่ง มันฉีดยาอะดรีนาลีนนั่นแหละ
ห่างโผล่ เป็นปะจ้าซ้ายๆหน่อย หาสโมกปิดหลังหน่อยก็ดี
เหี้ย
ใกล้เลย ไว้
สวยเลย
อันนี้สติลสติลมา
ตายเลยเหรอ
สติลมาสติลมา
บนเนินบนเนินไฟ
ข้างบนนู้นนะ
มันอยู่นอกมันอยู่ข้างนอก
โอ้ยเหี้ยยิงไม่ตาย สมองให้หน่อย
สโมกเลยไฟไฟสโมกเลย
นี่ไงวะ
ข้างนอกกูอยู่ข้างนอก
ใช่ไหมพี่
มันมามันมาใกล้แล้วมาใกล้แล้วมาใกล้แล้ว
ไฟไปเอาบูมก่อน
มาใกล้แล้วอยู่ตรงกล่องอยู่ตรงกล่องฟ้าอยู่ตรงกล่องฟ้าอยู่ตรงกล่องฟ้า
ต้นไม้
หมดปะ
ยัง
นี่นี่อยู่อยู่หน้าอยู่หน้าโกดัง สวย
หมดหมดหมดโอ้ยใครวะ
ชุบได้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 อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกเพื่อน
ได้พี่
ทุบดิ
ไม่เป็นไร
เอ้าเจอาโดนซ้ำเลยเหรอ เหลือสิบสองตัวเพื่อน
อยากใช้กระสุนเลยวะ
ผมใช้ศูนย์เขียวกับศูนย์เจ็ดด้วย เจ็ดตัวพี่
ไอ้เฮียไม่ตายได้ไงวะ
เฮ้ย
บนบ้านบนบ้านบนบ้านมีสีส้ม
เกือบไปแล้วพี่กู
เราเล่นได้อยู่
ไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ย
มุมเราเล่นได้เล่นได้เล่นได้
ไอ้เชี่ยติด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 
มันโอ้ยเราเล่นไม่ได้ เดี๋ยวขอไปเช็ค
ระเบิ ด
โอ้โหไฟครึ่งหลอดไอ้สัส
กูเช็คขวานะ
บ้านมันวะ
อ่ามีสโมกขึ้นพี่เห็นปะ
เห็นแล้ว ไฟบังปืน
ไอ้นอนนอนอยู่นั่นใช่ไหมนะพี่ไอ้นอนนอนใช่อยู่ปะนะพี่ ซ้ายมือเมื่อกี้ในตรงสโมกอะ
เฮ้ยบ้าน
ตบตบตบหมดอะ
ใช่ไหมนะ
ชาร์จกัน มีตัวชาร์จบ้าน
ว่า
เสร็จระเบิดเข้าไปดิไฟ
ไอ้เหี้ยไม่เปิด
เอาหน้าไปชิดกำแพงก่อนเพื่อน
กำแพงเป็นของเราพี่ใจเย็นใจเย็น
ระเบิดมือ
ผมไม่หมดอะ
เอาพี่เหลือสามตัว
หยอดเข้าไปเลยในบ้าน
สองสาม
อยู่หลังกำแพง
บอมยา
อืม อืมแม่งไม่ถึง
ไม่ถึงว่ะ
ไฟระเบิดไฟหมดยัง
หมดแล้วเหลือแปด
เดี๋ยวจะแฟดอีก
ไอ้เหี้ยมันตัวนี้หนามาพี่
โอ้โหเหี้ยกับเข้าหน้า
มันตัวนี้หนามาอีกแล้ว โอ้ยเสียบตา
มุมอยู่ขวามึง
โอ้ยเกือบน็อกพี่อย่าน็อกนะอย่าน็อกนะ
ว้าว
วงบ้านมันดิไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปแล้วไฟซ้ายมือมึง
อื้อเหี้ยนัดเดียวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เออ